กับเรื่องสิ่งไม่ดีเงินทองความรวยเขาก็ดี เงินที่เก็บกะว่าจะเก็บแต่มันมีเรื่องให้ออกเงินทองเราอยู่ในองศาเนี่ยเราต้องวางไม่ใช่เคลื่อนไหวอะว่ามันเงียบ เปิดม่านเปิดอะไรให้แบบแสงเข้าจะดีกว่าอยู่บ้านนี้มีเงินกว่าบ้านนู้นแต่ก็จะระวังเรื่องสุขภาพหน่อยแค่นั้นหน้าต่างบ้านเนี้ย อันนี้คือความรุ่งเรืองในชีวิตที่จะเข้ามาบนก็เป็นผนังแบบแปะเรียบๆก็ได้ หรือว่า รูอยู่ตรงนี้ไปเอาอากาศจากตรงนู้นก็ได้ แต่ขอให้มันลงตรงมุมรุ่งเรือง เป็นเจาะเป็นแผงตะแกรงบนฝ้า แล้วก็ใส่ปล่องลมอ่ะ
ค่ะ
อากาศมันจะวิ่งออกข้างบนอากาศตรงนี้กับข้างนอกมันจะ balance เท่ากัน มันจะดูดเข้ามาแบบอัตโนมัติ
อืม
เนี่ยเอา3องค์เนี้ย
ค่ะ
ขยับไปเจ้าแม่กวนอิมตั้งแล้วก็บิด หันมาที่ประตูเนี่ยให้เหมือนกับ ท่านหันมามองตลอด
ค่ะ
หัวนอนนี้ก็ผิด เตียงเขาต้องไปอยู่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เป็นแบบม่าน
คือ
แล้วก็ขยับเตียง ไม่คดีความก็เจ็บตัวเจ็บป่วยอีก
พวกเราเป็นนักกฎหมายค่ะ
ก็เลยรอดไป แม่
แต่ก็โดนฟ้อง